สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามาเจอกล้วยด่างอีกแล้ว นี่ไง เห็นไหม เห็นใบไหม เห็นด่างไหม เออ มัน มันไม่ได้ด่างหมดทุกใบนะ ก็แปลกอยู่นะ เห็นไหม มันก็ใบเขียวปกตินะคะทุกคน แต่ว่ามันเกิดมาใหม่แล้วมัน มันออกด่าง เห็นไหมคะ มันออกด่าง ทีนี้เราก็จะขุดตอมันเนาะ ไม่ใช่ขุดตอสิ ขุดหน่อ เห็นไหมคะ หน่อเล็กๆก็มีนะ อันนี้มันเจอน้ำท่วมนะคะทุกคน สวยอ่ะ สวยมาก เนี่ย จริงๆเราก็มีแล้วนะ แต่เราก็อยากได้อีก เห็นไหมคะ อันนี้ด่างนิดเดียวอ่ะ เออ เนี่ย เนี่ย อันนี้ด่างเยอะ ด่างกล้วยด่าง เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ ใบด่างมาก อันนี้มันเจอน้ำท่วมนะคะทุกคน ดูสิ เจอน้ำท่วมมันก็เลยสีออกประมาณแบบหม่นๆแบบนี้เนาะ เห็นไหมคะ เออ เดี๋ยวเราจะขุดเอาไปปลูกอีกเนาะ เพราะว่าดูแล้วมันแบบใบมันใหญ่ปุ๊กลุกปุ๊กลุกน่ารักอะค่ะทุกคน เห็นไหม เออ ออกมาเลาะค่ะ นี่นี่ มันด่างนะ ตอนแรกเราก็ไม่เห็นเยอะนะ เห็นแค่นี้แหละ กล้วยด่างน้อย มันน่ารักอะ ตุมุตุมิอะ คือเราไม่มีอะไรขุดนะ แต่เรามีแค่มีด <laughs> จะขุดได้ไหมไม่รู้อะ เออ เห็นไหม เออ ด่างนิดหน่อย กล้วยอะไรก็ไม่รู้ นี่ด่างไหมอะ เนี่ยเรา เราจะเอาต้นนี้ ต้นนี้เห็นมันด่างด่างอยู่ ที่บ้านก็มีแล้วนะ แต่ก็อยากเอาไปอีกเนี่ยแหละ ผีบ้า เขาเรียกว่าคนบ้า <laughs> เออ บ้าๆบอๆนะ ค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เราจะทำการขุด เดี๋ยวเราจะทำการขุดนะคะทุกคน ขุดได้ไหมไม่รู้ แล้วก็มีดมันนิดเดียวอ่ะ ดูสิ แล้วก็ อ่า อ่า อะไรอ่ะ จะขุดได้ไหมอ่ะ เขาขุดกันยังไงเนาะเนี่ย หรือเราจะค่อยมาเอาทีหลัง เพราะว่าเราก็มีอยู่แล้วนะ แต่ก็อยากได้อ่ะ เออ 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 ดูสิ อืม เราก็มีอยู่แล้วแหละเนาะ เราจะเอาไปทำไมอ่ะเนี่ย เก็บไว้นี่แหละ <laughs> สรุปแล้วเปลี่ยนใจค่ะทุกคนค่ะ เออ เปลี่ยนใจยังไม่เอาไปหรอก เดี๋ยววันหลังเราก็ค่อยมาขุดเอาก็ได้ ค่ะ เนี่ยมันก็ด่างสวยนะ เดี๋ยวเราจะไปเอาขนุนนะคะกับต้นกล้วย เออไม่ใช่ต้นกล้วยค่ะ คือว่าจะไปเอา อ่า อะไรอ่ะ กล้วย กล้วยดิบอะไรเงี้ย จะไปทำ ทำอะไรกล้วยฉาบ เออ ใช่ใช่ แต่ใบมันสวยอะค่ะ ตรงนี้ อุ้ย ใบมันสวยอะ ดูสิ เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาขุดดีกว่า เราไปหาอุปกรณ์ในการขุดดีกว่า สิ ตอเล็กๆ น่ารักอะ มันก็ไม่ได้แบบว่าด่างทุกใบนะ อันนี้มันขึ้นมานิดเดียวนะ เออ แปลกดีนะคะทุกคน เพราะว่าตรงนี้ก็เหมือนกันนะ มันก็เขียวนะ แล้วมันมาด่างทีหลัง เนี่ยค่ะ มันแค่ด่างแค่ใบเดียว ใบนี้เอง นอกนั้นมันไม่ด่างอะค่ะทุกคน ก็แปลกดีอะค่ะ เห็นไหมข้างหน้า ข้างล่าง ข้างหน้า ไม่มีด่าง ด่างต้นเดียวนะคะทุกคน เอ้ย ด่างใบเดียว เออ ประมาณนั้นแหละ เห็นไหม ไปดีกว่า ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่เนาะ ในคลิปถัดไปนะคะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ บ๊ายบาย